เกิดอะไรขึ้นกับอ๊ะอายสกุณาพรค่ะพี่น้องคะหลังจากที่มื้อคืนที่ผ่านมาค่ะ เสียงวิหกนะคะ ได้ไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านหัวตะพานอำเภอตำบลหัวตะพานอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ พี่น้องคะช่วงนี้ถือว่าฮ้อนอบอ้าวมากนะคะ แล้วเกิดเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดค่ะน้องอ๊ะอายถึงกับลมจับเลยค่ะมือมือว่านที่ผ่านมาค่ะน้องอ๊ะอายเป็นลมค่ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศร้อนแล้วขณะที่อ๊ะอายยืนเพื่อที่จะถ่ายรูปกับแฟนคลับ เอฟ ซี หรือว่าแม่ๆที่ติดตามนะคะ เข้าไปถ่ายรูปกับน้องอ๊ะอาย แล้วต่อแถวกันยาวเหยียดเลยค่ะพี่น้อง ยาวมาก แล้วทำให้น้องอ๊ะอายช่วงหนึ่งทำให้น้องอ๊ะอายหน้ามืดขึ้นมาต้องมานั่งตากพัดลมก่อนค่ะพี่น้อง ต้องมานั่งทอพัดลมซะก่อนค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องเห็นภาพนี้นะคะ ขออนุญาตเจ้าของเพจจักหน่อยนะคะ พี่น้องยายสิทธิ์อยากให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นภาพที่สุดอึ้งของอ๊ะอายสกุณาพรว่าเด็กคนนี้เก่งขนาดไหนพี่น้องมาเบิ่งค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเด้อหลานเป็นวินอยู่เด้อมันหอนโพดหลานเลยเป็นวิน
นี่ค่ะพี่น้อง เปิดพัดลมทอ นี่คือย่าแตงค่ะ ย่าแตง เปิดพัดลมให้หลานค่ะ ไหวไหมลูก ความสู้ ความสู้ของอ๊ะอายพี่น้อง เอา
ทายช่วงลูกสองลูกเด้อแม่แม่เด้อเพราะว่าหลานจะได้แต่งตัวขึ้นรับเรื่องแล้วผู้ใดถามผู้ใดกระถามมาทายช่วงรับเรื่องต่อก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อระวังน้องๆแดนเซอร์นะคะระวังน้องๆแดนเซอร์วิ่งนะคะหลีกทางให้น้องๆแดนเซอร์ด้วยค่ะเด้อขอเสีย
ลุกขึ้นมา คือแน่นมากค่ะพี่น้อง แน่นอีหลีค่ะ แฟนคลับ เอฟ ซี ให้การต้อนรับน้องอ๊ะอายอุ่นหนาฝาคั่งค่ะ
ต่อแถวนะคะ
วาย นี่คือความน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพร แล้วสิ่งที่น้องอ๊ะอายทำนั่นก็คือเอาใจใส่หรือว่ารักแฟนคลับ เอฟ ซี มากค่ะพี่น้อง น้องบ่เคยรังเกียจหรือว่าน้องบ่เคยคิดแม้ที่จะเดินหนีจากแฟนคลับ เอฟ ซี แต่คอมเมนต์ค่ะพี่น้องคะคอมเมนต์ อ่าให้กำลังใจอ๊ะอายคือหลายแฮงค่ะ รู้เลยว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ฮักอ๊ะอายฮักด้วยใจอีหลีค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์แรกนะคะบอกว่าคนเก่งของป้าบีบีนะคะ ร้อนร้อนแบบนี้ต้องใส่ชุดอีกแบบหนึ่งเด้ออีหลาชุดแบบนี้มันมันฮ้อน น้องสู้มากเคยเห็นคลิปน้องบอกเป็นหมอลำไม่ได้สบาย ต้องอดหลับอดนอนบางครั้ง น้ำไม่ได้อาบ เพราะไม่มีน้ำบางครั้ง อาบน้ำวัดก็ไม่ไหล รู้จักชีวิตหมอลำเพราะอ๊ะอายเลย ถึงได้รักนางมาก เด็กอายุแค่นี้สู้มาก ถ้าเป็นบางคน ถ้าเป็นบางคนคงถอยแล้วนะคะ คนเก่งสู้ๆ ร้อนคนเยอะสู้ๆ เก่งๆ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ คนเก่งซุปเปอร์สตาร์มาแล้วค่ะวสันค่ะ กลางวันนอนพักผ่อนมากๆ อีหลาสู้ๆนางเอกน้อย คนเก่งคนน่ารักวสันค่ะ อีหลาน้อย คนเก่ง คนแกร่งอยู่แล้ว ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนบ้างนะคะ สวยค่ะ รักรักรักวสันค่ะ อากาศร้อนและพักผ่อนไม่เพียงพอเวลานอนนอนไม่เต็มที่ ไม่รู้ช่วงนี้น้องนอนช่วงเย็นอีกไหม แต่ก่อนพ่อจะให้น้องนอนในรถบ้านแล้วค่อยแสดงนะคะ นี่คือส่วนที่แฟนคลับ เอฟ ซี เป็นห่วงอีหล่าแล้วก็เขามาให้กำลังใจ น้องอ๊ะอายสกุณาพรที่เกิดเหตุการณ์จังมือขึ้นเกิดขึ้นนะคะ หลายคนก็อดเป็นห่วงบ่ได้ค่ะพี่น้องคะเพราะว่าช่วงนี้มันฮ้อนอบอ้าวอีหลีพี่น้องขนาดอยู่บ้านเฮาเปิดพัดลมใส่หมดมือเฮาก็ยังเอายังฮ้อนอยู่ค่ะพี่น้อง นี่คือความสามารถความเก่งความแกร่งของเด็กอายุ สิบเอ็ด ขวบ อย่างน้องอ๊ะอายสกุณาพรแต่ปานนั้นนางยังบ่ย่อท้อได้ยังบ่นี่เด้พี่น้อง พ่อตะมีได้รับอากาศแน่น้องก็ลุกขึ้นมาขอถ่ายรูปกับแฟนคลับ เอฟ ซี แบบเห็นแล้วประทับใจแฮงพี่น้อง ทั้งรัก ทั้งรักทั้งสงสารเลยนะ เพราะว่าเด็กอีหยังมีความรับผิดชอบที่สูงสุดสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ถือได้ว่ามีภาวะของการเป็นผู้นำตั้งแต่อายุยังน้อยบ่แปลกค่ะที่พ่อจ๋าเพิ่นรับลูกสาวคนนี้เข้ามาสู่อ้อมอกของเสียงวิหก พ่อจ๋าไม่ผิดหวังแน่นอนดีใจนำพ่อจ๋าดีใจนำสุขสุขคนนะคะ ที่อยู่ในเสียงวิหกค่ะ ที่มีน้องอ๊ะอายสกุณาพรเข้ามาเป็นพลังบวกให้กับครอบครัวเสียงวิหกนะคะ ยิ่งมือว่านมือก้อนพี่น้อง ยายสิได้เห็นย่าเพิ่นย่าหอย เพิ่นไปแสดงอยู่บ้านเพิ่นเนาะค่ะ แถวบ้านเพิ่นเพิ่นได้ไปให้กำลังใจลูกชายกับหลานสาวนะคะ เป็นนั่งด้วยมองเบิ่งหลานสาวเบิ่งลูกแสดงด้วยสายตาที่แบบเป็นห่วงเป็นใยเป็นสายตาที่แบบ ประทับใจมากสำหรับแม่หอยนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับ เรื่องเล่าวที่เกิดขึ้นนะคะเฮาก็อดเป็นห่วงน้องอ๊ะอายบ่ได้ค่ะก็สู้ๆขอให้น้องอ๊ะอายสกุณาพรสู้ๆนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ อากาศร้อนแบบนี้นะคะ ต้องหาอีหยังที่แบบทำให้พัดหลอกพัดลมน้อยๆก็ได้ค่ะ เวลาขึ้นเวทีนะคะ หรือใช้พัดก็ได้ใช้พัดก็ได้ค่ะสำหรับ พัดให้ได้อากาศเข้ามาจักหน้อยนะคะ นี่อากาศช่วงนี้มันเป็นวืดๆวาดๆอยู่ค่ะ ถ้ามีฝนตกมาจักหน่อยก็คงจะดีนะคะ พี่น้องคะนี่แหละค่ะด้วยความห่วงใยด้วยความปรารถนาดีจากทางแม่ๆนะคะ ที่เป็นห่วงอีหลาด้วยใจและอีหลีค่ะ ก็ขอให้น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ สู้ๆค่ะ สู้อีหลาสู้อยู่แล้วอีหลาเก่งอยู่แล้ว เก่งมากๆด้วย เป็นกำลังใจให้อ๊ะอายสกุณาพรนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ